ครับสวัสดีครับวันนี้ Day หนึ่งนะครับ ครับใส่ ใส่แหน่งนะครับวันนี้ รู้จักไหมครับนี่ แหน่งนะครับภาษาไทยผมไม่รู้จัก ครับจะรอดูใส่แหน่งไว้แล้วตอนนี้ ดำปลาต่อนะครับ
ฝนฝน มาเข้าบอกก่อนเหรอ
นี่เดี๋ยวไปดูตอนได้กันเลยนะครับ อะไรครับชูเท้าทำไมนะครับ
เอากระสอบมาใส่อ่ะ
เออเนี่ยนะครับ
ใจได้กระสอบแกนเขียวไง
หน้าหูเก่าได้ก่อน
โอ้มันรุดเลย
ไหนไหนหูนะหูนะปกเลย
พี่ขอไทยครับหน่อย
เจ๊อะ แด่แด่แด่เดี๋ยว
กลับก็กัน
ไอ้ฟิวเก่าแม่โลเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย
พี่หอย
ไปอะไรละ
ครับ ติดหายครับผมติดหาย
ที่ได้ออกมา ลุดไปเหี้ยเนาะ
ดำไม่ได้นะครับแต่วางหายได้นะครับ เรียบร้อยครับผม ยกเลิกเข้าวันนี้ดู ปิงแดงครับผมปิงแดง ปิงแดงเต็มเลยครับ ดูครับ ยกเลิกครับวันนี้ เยอะครับยกเลยครับยกเลยครับ
ย่ำได้ตัว อยู่ดีย่ำไอ้สิ่งย่ำที่คืนได้นะเสียงอ่ะ
ตัวใหญ่กับปะ
ครับ เดี๋ยวกำกำกำ เปิ่นเนี่ยการอยู่เนี่ยเปิ้นจะ
เฮ้ยใส่กันน้ำยัง ใส่แบบมันกันน้ำอ่ะ
กันไม่ตัวละ
กันฟาดเหรอ ฟาดอยากกันแน่
<laughs>
ที่มาล้างตีนะ
เปิ้นจะ
โอ้มันหาหวานหรอ
มาได้กินก็แปลกเลยได้กินกับ YouTube เว้ย
ที่จองไฟที่สายที่แรก
ได้กันได้กัน
แม่ไม่แปลกก็เหมือนมัน
เดี๋ยวจะไปเอาปลาก่อน
ป่านี่รู้เนี่ยเนี่ย
อืมไป
เนี่ยป่าได้ก็ฟุกเนี่ยเนี่ย
สวัสดีครับพบกับทีมงาน
โยนก้านทำงาน
โอ้เนี่ยได้แล้ว
เอาเลยเลย
โอ้สวัสดีครับพบกับทีมงานจัดเหงาครับผมวันนี้ มามีอย่างเงี้ยครับผม วันนี้ก็ มาซ่อป่ากันครับ จากว่างๆเนาะห่างไกลโควิดครับผม ใจ save ประเทศนะครับนี่ save โควิด save ตังค์เลยครับมันมีตังค์แล้วต้องกลับบ้าน แป๊บนึงครับแป๊บนึง มาดูทีมงานนะครับผมวันนี้ นำทีมด้วยเส อ้าว
ทำไม่ใหญ่แต่ใจถึง
ไปครับ อันนี้มาจะมาช่วยดำป่า <laughs> มากินเหล้า อันนี้มากินเหล้าครับ แต่ตอนนี้กับแก้มครับผมตอนนี้กับแก้ม แล้วก็มีตัวฟรีตัวฟรีอยู่ด้านบนนะครับตัวฟรี
เที่ยที่อย่างน้ำโคตรเย็นเลย น้ำปุ่น
อันนี้หัวหน้าชนเผ่าครับผม
หัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่าหัวหน้า อบูอบูอบู
มันแบบนี้เขาระเบิดโลกเนี่ย
โอ้พี่ดูดิเขานิวเคลียร์แล้วนะลงอ่ะ ดูครับดูครับนี่คือการ เอาปริงออกจากเท้านะครับ
เหี้ยฝีโคตรเยอะ
เอา พี่มันไปไหนมา
ไปไฟ
ไปแล้วมันไปแล้ว
ทำร้อยสี่ไปไหวแล้ว
โอ้ ความจริงนะพี่ ไปอะไรอย่างก็